มาสแกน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 ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ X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  Ray รายการในวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญของการแข่งขันในการชิงรางวัลนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นแชมป์ชนแชมป์แชมป์มาเจอกันใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวติดตามชมแต่ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ใครจะมาเลือกนักร้องเลือกแชมป์เข้าค่ายและไป train ให้เป็นแชมป์ of the champ โอ้โหดูแล้วยิ่งใหญ่ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับไปครับไปฮะ แชมป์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 อยู่ไหน
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม
สามเจ้าของค่ายในวันนี้ที่จะมาเลือกนักร้องเข้าค่ายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณโมอมีนานะครับหมอเจี๊ยบนะฮะแล้วก็คุณเชียร์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผม วันนี้นะครับต้องขออนุญาตมาเป็นเจ้าของค่ายหน่อยนะครับแล้ววันนี้เป็นแชมป์ชนแชมป์ด้วยจะต้องคัดเลือกนักร้องที่จะต้องเป็นแชมป์อีกหมอเจี๊ยบนี่มีประสบการณ์แล้ว
ค่ะ
เฮ้ยค่ายเจมนี่โคม่าเรคคอร์ดอันเก่าเนี่ยก็ทำครองแชมป์มาแล้วค่ะ
นี
โคม่าตั้งแต่เจ้าของค่ายแล้วเนาะ
่ <laughs> นะฮะ
แต่แนะนำเชียร์วันนี้นะคะ น่าจะเป็นเจ้าของค่ายชื่อว่าชกชิมเรคคอร์ดชกชิมเรคคอร์ด
ชกชิม
อะไรฮะ
อย่าชกชิม
ชกชิมทับเปียมวยซอย
มาจากเกาหลีมาจากเกาหลีค่ายเขามาจากเกาหลีเออชกชิม
อ๋อเป็นค่ายเกาหลี
แปลไทย
เออ
ว่าจกนี่แหละจกนี่แหละ
คุณเชียร์เคยคล้องมาลัยมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ของแต่
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
หนุ่มๆค่ะเชียร์
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ครับคุณโมนะฮะ
ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้จะมาคล้องมาลัยให้นักร้องเข้าค่ายเนี่ยมีเกณฑ์อะไรไหมฮะที่จะเลือกคนที่อยู่ต่อหน้าเรามาเข้าค่าย
ใช้เซนส์ตัวเองอย่างเดียวเลยวันเนี้ยคิดว่าดูออกนะคะ
เหรอ เราออกเหรอฮะว่านักร้อง่คนนี้จะร้องเพลงเก่งเป็นแชมป์อะไรเงี้ยเหรอฮะ
ใช ใช่ใช่ก็เดี๋ยวลองดูค่ะ
เหรอฮะ
ไม่แน่วันนี้เราอาจจะเป็นแชมป์ก็ได้เจี๊ยบจะเป็นแชมป์ก็ได้เจี๊ยบ
ถ้าเป็นพี่โมจะยอมแต่ว่าถ้าเป็นเชียร์ไม่ยอม
ทำไมเป็นพี่โมถึงยอม
เอาก็เขาน่ารักไง
มองตาพี่โมสิมองตาสิแล้วบอกว่าถ้าเป็นพี่โมเจี๊ยบยอม
ถ้าเป็นพี่โมจะยอม
มองตาสิมองตา
มึงอย่ามาบิ้วอย่างนี้มึงอย่ามาบิ้วอย่างนี้แฟนกูยืนอยู่โดนเตะเลย
ตา ไม่ก็ให้บอกให้มองตาอ้าวไม่งั้นจะสบตาแล้วมันก็เป็นการข่มคู่แข่ง
กูมีมารยาทกูมีมารยาท
เดี๋ยวก่อนกูยังพูดได้เลยวันนี้เชียร์ชนะไม่เห็นมีอะไรเลยถ้าคนเรามันไม่คิดนะจิตใจมันไม่
มึงนี่
อ๋อ
สกปรกอ่ะมันทำอะไรก็ได้
โอ้
นึกออกไหม นะคะ
เดี๋ยวยังไม่ทันได้คล้องกันเลยไม่ได้
เออ
ค่ะ
ตบตีในการเลือกอะไรจะตบตีก่อนที่ไปเลือกแล้วเห
ค่ะ
น่าจะตบกันก่อนตอนนี้ค่ะตอนนี้เลยแหละ
รอ ครับผมคุณเชียร์แล้วครับมีไหมฮะ
ค่ะวันนี้เนี่ยเดินเข้ามาสตูก็เดินอย่างเงี้ย
โอ้ยังไงฮะ
มือขึ้น
โอ้โห
มึง
ใครก็ได้
นอนทับแขนใช่ปะ
นี่
นอนทับแขนทำ
มึงก็เลยแบบแขน
ยุ่งอะไรเยอะแยะเนี่ยใครก็ได้วันนี้บอกเลยนี่ชัยชนะอยู่ในกำมือ
ใครก็ได้
แค่นั้นวันนี้ค่ะดิฉันเดินเข้าสตูมาเนี่ยแบบนี้เลย
ค่ะ
มือขึ้น
โอ้ยนึกว่านั่งรถเมย์มา
นั่งรถเมย์
นึกว่าโหรถเมย์
แล้วไม่สามารถจะแบมือไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าในนี้กำชัยชนะไว้แล้ว
ไว้ตั้งแต่ต้นรายการแล้วค่ะ
เขากำชัยชนะ
อย่าเอาลงนะ วันนี้อย่าเอาลงนะ อยู่ท่านี้จนจบรายการ
คนนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาได้แชมป์มาแล้ว
โคม่าเรคคอร์ดโคม่าเรคคอร์ด
กลัวคุณพ่อกลัววันนี้กลัวเชียร์กับเจี๊ยบเขาจะเลือกนักร้องคนเดียวกันนะสิแล้วเขาจะยังไงอะ
ทำไมอะแม่
เขาตีกันตั้งแต่ในห้องแต่งตัวแล้วนะฮะ
ไม่ได้ตีธรรมดาด้วยนะแม่โดนจก โดนจก
เดี๋ยวไม่เห็นภาพ
แต่ว่ามันจะมีการคล้องเหมือนกันอย่างเงี้ยคนที่เราชอบมีคนมาคล้องเราจะทำไงแย่งกลับคืนมาครับ
อ๋อถ้าเป็นเชียร์ก็ตบมันเลยแต่ว่าถ้าเป็นพี่โมจะก็ยกให้
คือเชียร์อาจจะไม่มีประสบการณ์ไปแย่งอะไรใครอะนะคะ ถ้าประสบการณ์แย่งอะไรใครเจี๊ยบอาจจะถนัดเจี๊ยบอาจจะถนัด
โอ้โห
แล้วเชียร์ไม่ชอบแย่งใครอะค่ะเชียร์ชัดเจนของเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่โมล่ะครับ
เราคิดว่าถ้าเราชอบใครเราจะเป็นคนไวที่สุด เราจะวิ่งเลยไปคล้องก่อน
คล้องก่อนแต่มีคนมาคล้องทับเราอย่างนี้จะทำไงครับ
อุ๊ยทำไงดีอ่ะอุ๊ยทำไงดีอ่ะก็ต้องแย่งมาให้ได้นะคะ
แล้ววิธีการแย่งทำไงฮะ
พี่โมถ้าคนนั้นเป็นเจี๊ยบนะ พี่แค่มองตาเขาอะแล้วพี่บอกพี่ขอแค่นี้นี่มันก็
ไม่เว้ยเราเป็น
อะไรลองมองตาก่อนซ้อมก่อน
มันต้องเล่นสด
เขาก็ชอบคุณมากนะ
ถ้าพี่โมอยากได้พี่โมต้องมาอ้อนเจี๊ยบก่อน
ขอได้ไหม
ได้อยู่แล้วสำหรับพี่โมอ่ะเจี๊ยบไปเลย
ครับผมเดี๋ยวไปชมกันว่าทั้ง3ท่านเนี่ยจะเลือกใครแล้วคนคนนั้นเขาจะเป็นแชมป์หรือเปล่าในวันนี้นะครับไปติดตามชมกันเลยครับผม
ไปติดตามชมเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ตีกันก่อนตีกันก่อนตีกันก่อน คุณผู้ชมครับผมจะมาสัมภาษณ์แชมป์ในวันนี้ทั้ง3ท่านครับไปพบกับเขาเลยครับ โอ้ เราก็ทำยิ่งใหญ่ดูแต่ละคนยืนนิ่งยืนนิ่ง สวัสดีครับน้องสแตม น้องสแตมเป็นไงบ้างครับคิดฝันไหมว่าจะมาเป็นแชมป์
ไม่คิดค่ะ
ไม่คิดเลยพอออกทีวีร้องเพลงเนี่ยมีคนทักมีอะไรไหม
มีทักเยอะมากค่ะว่าร้องเพลงเป็นด้วยเหรอค่ะกระทั่งครอบครัวหนูยังเซอร์ไพรส์เลยค่ะ เพราะว่าส่วนมากหนูก็จะชกมวยแล้วก็เวลาออกโซเชียลก็เป็นมวยทั้งนั้นเลยค่ะ
ดิฉันชื่นชอบคุณมาก
แฟนคลับเต็มเลย เป็นไงเป็นไง
ร้องเพลงได้ด้วยเหรอสุดยอด
ร้องเพลงเพราะมากคุณ
เพิ่งรู้ว่ามีความสามารถในด้านการร้องเพลงขนาดนี้
แล้ววันนี้คิดว่าเราจะสู้ทั้งสองคนนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ทำไมนะครับ
ก็พี่เขาร้องเพลงเพราะกันทุกคนเลยค่ะ
แล้วเราไม่มั่นใจในตัวเราเหรอว่าเราร้องเพลงเพราะ
หนูไม่เคยร้องเพลงค่ะเป็นครั้งที่สองที่หนูจะร้องเพลงจบ
ขนาดครั้งที่แล้วเนี่ยบอกว่าร้องไม่ได้ยังมาเป็นแชมป์ได้เลยนะฮะวันนี้ก็ไม่แน่นะ
ค่ะ
นะดึงใจมหาชนให้ได้นะครับนะแล้ววันนี้นะครับใช้ไม้เด็ดไม้ตายอะไรที่จะมาสู้พี่เขา
ก็คงต้องเป็นหมัดเท้าเข่าศอกมั้งคะ
รุ่นนี้ฮะอุ้ยรุ่นนี้ฮะอุ้ยรุ่นนี้ฮะ
อุ้ย นี่สแตมป์พี่
ก็ขอกำลังใจจากแฟนมวยทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้จำด้วยค่ะ
เป็นนักร้องขอกำลังใจจากนักมวยนักมวยเปิดดูแล้วก็เชียร์เขานะในวันเสาร์นี้ที่จะถึงนะครับมานั่งหน้าจอรอดูเลยน้องสแตมนะฮะเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่นักมวยมาร้องเพลง
ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ
แล้วพี่กิตล่ะครับเป็นไงบ้าง
ก็ที่ออกอากาศไปก็รู้สึกว่ามันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยรู้จักผมนะครับส่วนใหญ่หลายคนก็ได้ยินเสียงอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นผมร้องเพลงก็ขอบพระคุณรายการมากนะครับที่ให้ผมได้ออกในรอบที่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็เต็มที่เหมือนเดิมครับผม
คนนี้ก็มีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วก็ดังมากๆเหมือนกันนะฮะเพลงของคุณชื่อว่าอะไร
ยายสาครับ
เพลงนี้แต่งเองป่ะ
แต่งเองครับ
แต่งเองนะฮะ
ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ
ยอดไลค์ยอดติดตาม MV เพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มขึ้นอยู่ครับวันนี้ก็ได้มาร้องเพลงอีกครั้งก็ดีใจนะครับก็ได้เจอนักมวยนี่แชมป์แน่นอนนะครับแชมป์ระดับโลกแล้วก็น้องสาวที่คนสวยจากปากใต้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาร่วมสนุกกันครับผม
ครับผมแล้ววันนี้ใช้ไม้เด็ดไม้ตายอะไรที่จะมาแข่งขันกับทั้งสองท่านนี้
เหมือนเดิมครับผมร้องเพลงอย่างเดียวร้องเพลงอย่างเดียว
อย่างเดียวเลยไม่ทำอย่างอื่นเลย
ใช่ครับ
นะฮะอย่างอื่นเดี๋ยวให้น้องๆเขาทำ
จัดการเองเดี๋ยวให้
จัดการเอง
มือหนึ่งจัดการ
แล้วหลังจากกลับไปปุ๊บเป็นยังไงบ้างออกทีวีแล้ว
ตอนนี้ก็งานอบตแถวบ้านก็เริ่มรับงานแล้วนะครับ
ไม่ได้ให้ไปร้องเพลงนะให้ไปเป็นอบต
อบตแถวบ้านเริ่มรับงานแล้ว
ก็ฝากให้กำลังใจและให้คะแนนกันเยอะๆนะครับขอบพระคุณทางบ้านด้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณกำลังใจที่อยู่ในเพจหรือว่าอยู่ในช่องต่างๆนะครับหรือว่าอยู่ในช่อง7สีก็ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ถึงชนชั้นล่างแก่ประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองหาได้มันก็สูญไป
ค่ะวันใหม่เป็นไงบ้างได้ออกอากาศแล้วคนรู้จักเราหรือยัง
ตอนนี้นะคะก็ฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นค่ะหมายถึงอายุเพิ่มขึ้นเมื่อก่อนคนอายุเยอะไม่ค่อยติดตามแต่ว่าตอนนี้แม่ค้าขนมจีนติดตามแล้วค่ะ
ไปซื้อขนมจีนนี่ก็ทักเลย
เขาทักเลยพี่จำได้น้องใช่ไหมที่ขนหน้าอกสีชมพู ก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ
การตอบรับดี
ดีมากค่ะ
แล้ววันนี้คิดว่าจะสู้ทั้งสองคนนี้ได้ไหม
คนหนึ่งก็นักร้องคนหนึ่งก็นักมวยหนูเดินสวยๆดีกว่าค่ะ
เดินสวยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าวันนี้จะมีลูกเล่นอะไรเรียกคะแนนกรรมการ
แบบเดิมเลยนะคะเราเน้นเข้าร่วมเราไม่เน้นเข้ารอบเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เดี๋ยวต้องมาดูตอนที่ร้องจริงค่ะว่ามีลูกไม้อะไรลูกเด็ดอะไร
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
หนูไม่อยากเฉลยอ่ะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ติดตามหน้างานเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอไม่เรียกคะแนนจากมหาชนก่อนเหรอ
หนูก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าน้องได้คะแนนไปเท่าไหร่นะลูก84พี่กิตได้เท่าไหร่นะคะ
81
หนู79 79ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนคะขอความกรุณาขอความเห็นใจไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงพี่กิตแฟนมวยของน้องสแตมนะคะหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะมิตรรักแฟนเพลงทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ฝากคนใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ทำท่าจะจับตรงนั้น ทำท่าจะจับตรงนี้ ทำท่าจะบีบตรงนั้น ทำท่าจะบีบตรงนี้ ลูกตกใจเลย
สามท่านที่เห็นวันนี้ใครเป็นตัวเต็ง
สำหรับหอมนะหอมให้คุณกริด เพราะว่าพลังเสียงอะ น่าจะมาจากไรผมน่าจะมาจากไรผม มันน่าจะไล่มาจากข้างบนตีนผมส่วนบนจนถึงขาถึงไล่มาเลยอะเพราะว่าพลังเสียงคือเสียงแบบ เสียงหนาเสียงใหญ่และพลังเยอะมาก
อีกสองท่านล่ะครับ
อีกสองท่านวันใหม่น่าจะได้เรื่องการเต้นแต่ว่าสแตมหอมยังไม่เคยฟัง
ครับ
ค่ะก็เลยให้คุณกริดไว้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวรอชมนะว่าวันนี้พี่หอมจะทายถูกหรือเปล่านะฮะ พี่ตั๊กครับผมมาอีกแล้ววันนี้นะฮะสามท่าน ใครเอ่ยที่เป็นตัวเต็ง
เอาตัวเต็งเลยเหรอ
ตัวเต็งเลยครับเพราะวันนี้แชมป์นี่ฮะ ทั้งสามท่าน
ถ้าเกิดถามตักนะตัวเต็งนะก็มีกริดนะฮะกับสแตมนะ
ครับ
สแตมเนี่ยอาจจะเป็นม้ามืดนะพี่เอเพราะอะไรเปล่าคราวที่แล้วจำได้ไหมเขาได้คะแนนเยอะสุดเลยนะและใน3คนที่มาในวันนี้สแตมคะแนนสูงสุดนะพี่เอกเพราะอะไรรู้ป่ะความที่เขาเป็นนักมวยเขาอาจจะเป็นขวัญใจมวลชนก็ได้ได้เปรียบตรงนั้นเนาะใช่ไหมล่ะพี่เอก
วันนี้ก็เป็นสแตมเนาะ
อาจจะเป็นสแตมนะม้ามืดนะ
ได้เดี๋ยวติดตามชมนะฮะว่าใช่หรือเปล่านะครับ
จริงๆแล้วอะทั้ง3คนนะมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะทั้งหมดเลยเพราะอย่างน้องสแตมเนี่ยเขาก็อย่างที่บอกว่าสร้างความเซอร์ไพรส์ได้ตลอดแฟนคลับเยอะแต่วันใหม่เนี่ยโอ้โหแพรวๆมากมันมีอะไรที่เหนือความคาดหมายมากส่วนกฤษเนี่ยเขามาแบบคุณภาพแน่นๆแน่นๆเอาเป็นว่าวันนี้ใครทำได้ดีสุดก็คงได้แชมป์ไป
อันนี้หว่านแหไปก่อน
เอาหว่านแห
ผมว่าเคยถ่ายถูกไหม
คือที่ถามคือให้เลือกคือแต่ที่ตอบคือไม่เลือกไม่เลือก
โอเคยังไงก็เดี๋ยวชมกันนะครับไปดูกันฮะ
มาลัยไฟท์เตอร์